ของรายการศึกนัดเงินล้านครับศึกวันวิชัยบวกเพชรวิเศษเบิร์ธเดย์หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชและมิตรนครครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินวันพุธที่เจ็ดตุลาคมเก็บยอดค่าดูค่าชมได้ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพันหกสิบ บาทชาวต่างชาติหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวครับเจอกับทางด้านของบางพลีน้อยเก้าสิบหกปีนางครับ มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับเป็นทางด้านของ สาม เอ ครับเอาชนะน็อกทางด้านของบางพลีน้อยไปได้ ตลาดหลักทรัพย์ในยกที่สามนะครับปล่อยตัวให้ได้ชมกันนี่ แม่มีอัดฉีดทางด้านของบางพลีน้อย หนึ่งแสน บาทด้วยครับ สาม เอ ได้เปรียบอยู่ เจ็ดสี่ นะครับโอ้โหตอนแรกนี้ต่อ สองหนึ่ง สามหนึ่ง ไปเลยครับ ก็เรียกว่าชื่อยังขลังแหละครับ สาม เอ ครับ วันนี้ต่อน้ำหนักให้กับทางด้านของเจ้าบางพลีน้อยด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำ เป็นมวยชิงจังหวะแล้วครับ ซ้ายเจอซ้ายครับ ทีบขวาไปครับบางพลีน้อยครับ แม่เจ้าตัวก็มั่นอกมั่นใจก่อนขึ้นชกแล้วครับว่าวันนี้ไม่เหมือนวันนั้นครับ หัวใจนะเสริมใยเหล็กมาเรียบร้อยแล้วครับ คือบางพลีน้อยนี่ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่ออกอาวุธจัดจ้านมากครับมันสมองดีครับหลักเหลี่ยมแพรวๆครับแต่ปัญหาของเขาก็คือเรื่องของหัวใจครับ เจ้าตัวก็ยืนยันว่าซ่อมมาแล้วครับแม่ เอาละครับ ซ้ายมาเจอขวาคืนครับ เข้มข้นแล้วครับแบบนี้ครับน้องไม่กลัวพี่แล้วครับ ตลาดหลักทรัพย์ในยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับราคานี่พลิกไปเสมอทางด้านของบางพลีน้อยครับ ตั้งแขนไม่ดีครับบางพลีน้อยนี่ครับถีบขวาครับอาศัยใหญ่ครับ แข้งซ้าย สาม เอ เจอขวาของบางพลีน้อยครับเอาละครับแข้งต่อแข้งโต้กันมันเลย ถีบขวาครับบางพลีน้อย ถ้าเกิดทรงนี้เราไม่กลัวแล้วครับ เงินอัดฉีดเป็นแสนนี่ใครจะไม่อยากได้ครับอายุเพียงสิบเก้าปีนะครับทางด้านของบางพลีน้อยครับ มีลูกตั้งแต่อายุสิบเจ็ดย่างสิบแปดฮะ แกรีบแกรีบกลัวมีลูกไม่ทันใช้ครับ ไม่ทันใช้ตัวเองนี่แหละครับ <laughs> เอาถีบขวาไปครับบางพลีน้อยเจอแข้งซ้ายของ สาม เอ ครับ สาม เอ นี่เมียหนึ่งลูกสองครับ ถีบขวาไว้ครับบางพลีน้อย โยกเข้าไปครับซ้ายไฟลามทุ่งนะครับชื่อนี้ยังขลังอยู่ครับ บางพลีน้อยวันนี้ก็ชกละเอียดนะครับแหมถีบขวาไว้ กระแทกอาเจอศอกซ้ายของ สามเอ ครับ แหมดูครับ คือพยายามจะตัดล่างก็ตัดไม่ไปแล้วนะครับบางพลีน้อยแกใหญ่ครับ แทงเข่าขวาครับ สามเอ ครับ ลัดแทงซ้ายครับ สามเอ ฟันศอกซ้ายเจอกำปั้นซ้ายคืนครับ ดูครับโอ้โหแต่พอบางพลีน้อยทำบ้างครับแม่ทำเป็นง่ายเลยครับ งานยากแล้วครับทางด้านของ สามเอ ครับหันมามองทีมงานทีเดียวครับ นี่แหละครับนักมวยต่อให้เก่าประสบการณ์ขนาดไหนบางทีนี่แม่มันคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็มีเหมือนกันครับอ้าแล้วครับ โอ้โหเจอตัดล้มอีกแล้วครับ สามเอ ครับ หายไประยะหนึ่งนะครับเพิ่งจะกลับมาชนะกล้าศึกเพชรจินดาครับ ในการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ แล้วก็ไฟนี้ครับเปิดโอกาสให้บางพลีน้อยล้างตาครับแหมกำปั้นมาครับ สามเอ ครับอ้าวหัวทิ่ม อ้าวแข้งซ้ายครับ สามเอ ครับนี่แหละครับเขาฉายมาแล้วครับ ซ้ายไฟลามทุ่งฟันศอกครับเอาเจอศอกของบางพลีน้อยคืนครับ บางพลีน้อยยังไงครับ โอ้โหเสียบขวาครับ ดูว่าเจอลูกหนักลูกเจ็บของ สามเอ ยังไงครับพยายามเดินครับแม่บางพลีน้อยไม่ตกใจครับค้ำหน้าอ้าวกำปั้น ลัดโอ้เวียงเสียหลักอีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้ครับความใหญ่ของบางพลีน้อยครับ ไม่เป็นไรครับ สามเอ ขยับเข้าหาใหญ่กว่านี้ก็เจอมาหมดแล้ว อายุสามสิบสามปีแล้วนะครับ สามเอ หมดยกครับ โอ้โหเหนื่อยครับแบบนี้ครับ ผ่านไปสี่ยกครับ สถานการณ์ไม่สู้ดีแล้วนะครับ สามเอ ครับจากมองที่ว่าใสกันเหลือเกินนะครับคู่ สามเอ กับบางพลีน้อยนี่ใครก็มองว่า สามเอ ต้องผ่าน โอ้ไปไปมามาครับสถานการณ์ไม่สู้ดีครับ บางพลีน้อยต่อยี่สิบหนึ่งทีเดียวครับ กำปั้นซ้ายครับ สามเอ เสียบขวาครับฟันศอก มาทุกอย่างแล้วครับตอนนี้งัดออกมาหมดแล้วครับ โอ้แต่ว่าบางพลีน้อยไม่ตกใจเลยครับวันนี้ครับดูครับชกแบบสบายๆชิวๆเลยครับ ดูมีหมัดมีหมัดอ่าเจอศอกครับแลกศอกอีก โอ้แลกทุกลูกครับ แลกทุกลูกเลยครับบางพลีน้อย นี่แหละครับ คือถ้าเกิดบางพลีน้อยนี่ต่อยกับใครนี่ ไม่ใช่งานง่ายของคู่ต่อสู้ครับ โอ้ฟอร์มอย่างนี้นี่เจอกับพันพยัคฆ์ จิตเมืองนนท์นี่แม่น่าจะสู้กันได้สนุกนะครับ ทรงมวยคล้ายๆกันนะถีบขวาไปครับบางพลีน้อยแม่สามเอกำปั้นหนึ่งสอง กดแขนไหมครับ กรรมการวรศักดิ์แยกออกมาครับ นับถอยหลังแล้วครับกองเชียร์บางพลีน้อย หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหฟ้าผ่ากลางราชดำเนินทั้งที่ฝนไม่ตกฮะ มาใสเป็นแก้วสุดท้ายครับคุณมัวครับกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับรวบรวมคะแนน ไม่มีปัญหาครับชูมือไปที่บางพลีน้อยเก้าสิบหกปีนังครับอาศัยใหญ่อาศัยสดครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน สามเอ ไก่ย่างห้าดาวครับ